เล่าให้ฟังแล้วกันว่าพ่อค้าคนนี้เนาะเขาเกิดมาได้ยังไงเนี่ยผม จริงๆชีวิตของพ่อค้าคนนี้เนี่ยครับผมเดี๋ยวขอตัดเข้าช่วงดราม่านิดนึงแล้วกัน สำหรับชีวิตของพ่อค้าคนนี้เนี่ยผม ทุกคนจะสังเกตเห็นชาวบ้านเสื้อเขียวนะครับผมจะสังเกตเสื้อเขานะมันเป็นเสื้อสีเขียวข้างใน จริงชาวบ้านตรงนี้นะครับผมเป็นชาวบ้านเสื้อเขียวที่ว่า ไม่มีใครเอาเลยนะครับผมเขาก็เลยต้องมาแบบเร่ร่อนขายของเนี่ยผมจะสังเกตว่า ไม่ว่าเราจะ ทำหรือเขาจะตายไปกี่รอบนะผมเขาก็จะมีคนใหม่มาเสมอก็คือ สาวเอ้ยสาวจะสาวบ้านอย่างเดียวเลยชาวบ้านเสื้อเขียวนะผมเขามีค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคครับผมก็สวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องโนบิตะคุงวันนี้กลับมาพบกับผมใน Minecraft เอาชีวิตรอดในตอนที่แปดแล้วนะครับผมในวันนี้นะทุกคนผมจะพาผู้ชมมาตกแต่งแมปแมปนี้เนาะ ก็เดี๋ยวในตอนต่อไปนะผมต่อจากตอนนี้นะผมจะทำการแจกแมปแบบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันนี้เราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมให้มันสวยงามกว่านี้ก่อนที่จะแจกไปเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนละกันสำหรับผู้ชมใหม่นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมก่อนไปรับชมด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเนาะ ผมจะมาอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าแมปผมมีอะไรบ้างเนาะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของฟาร์ม iron golem เนาะก็คือฟาร์มเหล็กไม่จำกัดนั่นเอง แล้วก็ตรงนู้นนะครับผมในบริเวณตรงนู้นจะเป็นในส่วนของ ฟาร์ม spawn monster ตรงนี้จะเป็นฟาร์ม sugar cane ตรงนั้นเป็นฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะครับผมแล้วก็มีอยู่ประมาณนี้แหละครับผมเพราะว่าเล่นมาไม่กี่ อี พี เองเนาะ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์นิดนึงแล้วกันนะครับผมอย่างเช่นกระจกเนาะ กระจก bone meal แล้วก็บล็อกอันนี้เนาะ ผมจะใช้เป็นวัสดุ stone brick นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นไม้ขาวแล้วกันเนาะ เราจะเริ่มตกแต่งจากบริเวณตรงนี้ก่อนนะครับผม ก็คือบริเวณฟาร์ม sugar cane ตรงนี้แหละ ซึ่งตรงนี้เนาะผมก็ ยังไม่ได้คิดเลยว่าผมจะลงไปยังไง งั้นผมทุบตรงนี้ออกแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวลงไปตรงนี้เอา ง่ายดิ ชึบ เดี๋ยวกล่องตรงนี้เราต้องรื้อออกด้วยเนาะ โอเคครับผมตรงนี้ผมก็ได้ทำการทำเป็นในส่วนของ stone brick ไว้นะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ แต่ว่าทำเป็น stone brick ทั้งหมดมันก็รู้สึกว่ามันสวยงามดีเนาะตอนแรกผมคิดว่าถ้าผมใช้เป็น stone brick อย่างเดียวมันจะไม่ค่อยสวยแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างสวยงามดีนะ โอเคเราจะเริ่มจากการทุบตรงนี้ออกแล้วกันเดี๋ยวนะผมเอา shovel ไปไว้ไหน ผมเอา shovel ไปไว้ไหน โอเคช่างหัว shovel เถอะครับผม โอเคครับผมตรงนี้เราก็จะเปลี่ยนกำแพงเนาะตรงนี้ ฮะขอเอาที่ขุดออกมาก่อนละกัน ปึ๊บ เสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผมทุกคนก็จะเป็นในส่วนของรูปแบบของ Stone Brick นะแล้วก็ตรงนี้ ทำไมมันหลงเหลือเดี๋ยวนะ ชืบเดี๋ยวขอทุบตรงนี้ออก ตรงนี้มันเป็นบล็อกอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแบบนี้ล่ะ ตรงนี้เป็น slab อย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวค่อยมา หาวิธีแก้แล้วกันโอเค แล้วก็ตรงเนี้ยผมยังไม่มั่นใจว่าผมจะทำเป็นแบบไหนดี งั้นตรงนี้ผมจะทำเป็นในส่วนของที่เก็บ sugar cane แล้วกันนะครับผม ซึ่งที่เก็บ sugar cane เนี่ยเราก็จะทำเป็น sugar cane อัดบล็อกก่อนนะครับผมอันนี้ Minecraft ปกติไม่สามารถทำได้นะผมอันนี้เป็น add-on เนาะ จิบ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  ขอ craft กล่องมาสักประมาณสิบสองกล่องแล้วกันเอามาวางไว้บริเวณตรงนี้เนาะ วางห่างๆกันหน่อยแล้วกันเนาะจึบ จึบ จึบจึบ จึบจึบโอเคพอดีแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เราจะมาปรับเปลี่ยนเพิ่มเติม ขอแปะไฟให้เรียบร้อยเราก็จะทำประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เราลง add-on เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผมเราจะสามารถเอา sugar cane ออกมาปึ๊บแบบนี้แล้วก็จะมีสูตร craft เพิ่มขึ้นมานะครับผมก็เป็นสูตร craft ที่ว่า เราจะใช้ craft sugar cane block นั่นเองนะครับผม นี่เลยเราก็จะเอา sugar cane block มาเก็บไว้ตรงนี้ ประมาณนี้นะครับผมก็สามารถ craft sugar cane อัดบล็อกได้ละเพราะว่าตรงนี้ผลผลิตมันเยอะเกินไปครับผม คือมันไม่มีที่เก็บนั่นเองเนี่ยผมผมก็ต้องทยอยเอาออกมาอัดบล็อกเรื่อยๆนะครับผมมันก็จะเยอะไปเรื่อยๆนั่นเองเนี่ยครับผมแล้วก็วันหนึ่งที่ว่าผมขี้เกียจอัดบล็อกแล้วก็เดี๋ยวผมจะมาปิดระบบตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคผมว่าตรงนี้ผมควรจะยกระดับขึ้นมาสักหนึ่งระดับแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้ผมจะปูพื้นเป็นพื้น stone brick แล้วกันนะครับผม ตอนนี้ผมได้ทำการมาเดินตามหาไอ้เจ้า shovel เนี่ยผมก็จะเป็น shovel ธรรมดานะผมที่ว่าไม่มี enchant อะไร ซึ่ง shovel ที่มี enchant เนี่ยผมเอาไปไว้ไหนนั่นเองเนี่ยครับผม ขอหาแป๊บหนึ่งแล้วกันเนี่ยครับผม ผมจะใช้เป็นบล็อกไม้ birch แล้วกันนะครับผม เพื่อแบบให้มันตัดกันนิดนึงเพราะว่าตรงนี้เราจะไม่ใช้เป็นกระจกเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นพื้นข้างบนมันเป็นพื้นดินนะครับผมมันไม่ใช่พื้นที่ว่าเรามองมาเห็นข้างล่างเนาะอะไรประมาณนั้นแล้วกัน หรือเราจะใช้เป็นกระจกแต่ถ้าใช้เป็นกระจกมันก็จะสิ้นเปลืองเกินไปนะครับผมดังนั้นเราก็จะ ใช้เป็นบล็อกไม้ birch แล้วกันเนาะในส่วนตรงนี้ ก็คือเหตุผลตรงนี้ทำไมผมถึงไม่ปิดใช่ไหมเพราะว่าผมจะได้หยิบ sugar cane ตรงนี้มาอัดบล็อกแล้วก็ใส่กล่องตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับผมเพื่อ ความสะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งเนาะ พอเสร็จแล้วมันจะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้แล้วแต่ผู้ชม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอา lantern มาห้อยนะ เดี๋ยวจะไปซื้อกับชาวบ้านเอา ก็จะเอา lantern มาห้อยตรงนี้จะทำสูงทำต่ำยังไงก็แล้วแต่ผู้ชมนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวขอทำการทุบ obsidian ออกก่อนแล้วกัน มันโผล่มาได้ยังไงไม่รู้นะครับผม ไม่รู้ว่า Enderman หยิบมาหรือเปล่า แต่ว่าความเป็นจริงมันก็หยิบมาไม่ได้หรอกครับผม สำหรับ obsidian เนาะ ปึ๊บ อ๋อ นี่ไง shovel ผมอยู่นี่เอง ผมเอามาทิ้งไว้ทำไมตรงนี้ ผู้ชมก็ไม่บอกผมเลยเนาะ นั่นไง พี่เอา shovel ไปทิ้งไว้ใน บาเรลอ่ะ ทำไมไม่รู้เรื่องเลยอะไรประมาณ ล่าสุดโทษ โทษผู้ชมแล้วเนี่ยผม ชึบชึบชึบ โอเค ตรงนี้ก็จะเหมือนกันครับผม ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ Stone Brick เนาะ ชึบชึบ เรียบร้อยครับผมทุกคนก็เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยละกันว่า จริงๆตรงนี้ควรจะทำทางลงใหม่นะผม หรืออาจจะเอา trapdoor มาแปะไว้สำหรับการเดินเนาะ ตรงนี้ก็มีความสวยงามมากขึ้นนะครับผม ตรงนั้นก็ปล่อยมันเป็นรูไปอย่างนั้นเลยครับผมปึ๊บ ตรงนี้ก็ต้องเดินผ่านก็กระโดดนิดนึงแล้วกัน ชิปแล้วก็ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เหมือนกันครับผม เดี๋ยวนะ ตรงนี้มีอะไรแปลกๆ ตรงนี้เหมือนจะยังไม่มีบันได แล้วก็ตรงนี้ยังเป็นบล็อกดินอยู่เนาะ เดี๋ยวผมขอเคลียร์ตรงนี้นิดนึงแล้วกัน ชิปก่อนที่จะไปทำตรงอื่นนะครับผม ชิปชิปชิป แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นในส่วนของพวกถนนนะครับผมก็จะใช้เป็นในส่วนของแก๊สผ่านแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะ บล็อกทองมาไง มีทุกอย่างที่ว่าเราสรรหานะครับผม ซึ่งมันอยู่ไม่เป็นที่เป็นทางกันเองเนาะ ชิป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 โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ก็เคลียร์ไปหนึ่งที่ครับผม ชิป แล้วก็เดี๋ยวในเบื้องหลังเดี๋ยวผมจะมาเก็บ sugar cane อัดบล็อกอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็จะมาในส่วนของตรงนี้ละ ตรงนี้เราก็ต้องเคลียร์ดินตรงนี้นะครับผม เพื่อที่จะทำทางจากบริเวณตรงนู้นมาตรงนี้นั่นเองนะครับผม ชิป โอเค เคลียร์ดิน ตรงนี้เราจะใช้เป็นถนน grass path นะครับผม ก็เป็นถนน ถนนแบบเนี้ย โดยการใช้ shovel ทำนะครับผม เพราะว่ามันจะให้ความแบบยังไงล่ะ ก็คือมันให้ความเป็นพื้นดินนิดนึงแล้วกัน ตรงนั้นผมทำเป็นบล็อกไม้ เพราะว่าตรงนั้นจะเป็นในส่วนของจุดที่ว่าจะคล้ายๆเป็นแบบให้ feel แบบให้อารมณ์แบบท่าเรือนะครับผม ก็ประมาณนั้นแล้วกัน ให้อารมณ์ท่าเรือ จะได้ดูแบบสวยงามนิดนึงอะไรประมาณนั้น โอเค ตรงนี้ก็ต้องถมคืนนะผม ผมทุบออกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม นะครับผมได้ตรงนี้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะ ลองทำเป็นถนนถนนแก๊สผ่านเนาะ ตรงนี้ผมจะ ทำเป็นตรงๆก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวจะมาซิกแซกตรงนี้ จิบจิบ มันดีกว่าเมื่อก่อนตรงไหนรู้ไหมครับทุกคน Minecraft ทุกวันเนี้ย ไอ้เจ้าดินธรรมดาแบบนี้ที่ยังไม่เป็นบล็อกหญ้าสีเขียวเนี่ย สามารถทำเป็นถนนแก๊สผ่านได้แล้ว ซึ่งเมื่อก่อนทำไม่ได้นะผม เมื่อก่อนเนี่ยต้องรอให้มันเป็นหญ้าสีเขียวแบบนี้ก่อนเนาะ มันถึงจะทำเป็นถนนแบบนี้ได้ ก็ไม่ต้องสืบแล้วผม ผมเป็นผู้เล่นที่ค่อนข้างเก่าแก่นี่ครับผม ชึบปึ๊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 บ แล้วก็เดี๋ยวตรงนี้ผมอาจจะใช้เป็นพวก gravel ผมมี gravel หรือเปล่า gravel gravel มีอยู่สี่อัน <laughs> มีเยอะจังเลย ชิป โอเคให้ feel แบบมีก้อนกงก้อนกรวดอะไรนิดนึงอะไรประมาณนั้น ชิป โอเคมีสี่อัน แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้แบบอารมณ์แบบว่าเราเดินมาจากตรงนู้นเนาะ แล้วก็ ตัดตัดเนี้ยเราแบบเดินลัดสนามอะไรเงี้ย ก็ผมรู้ทุกคนแหละ เวลาเวลาไปโรงเรียนอะต้องเดินลัดสนามกันทุกคนแหละ เพราะว่าบางทีมันก็ขี้เกียจอะเนาะ เราก็เดินลัดสนามกันไป แล้วก็จะโดนจะโดนครูบ่นนั่นเองเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็น ประมาณนี้นะผม ตรงนี้ก็อาจจะแบบเฮ้ยเดินเดินมานิดนึงอะไรประมาณนั้น โอเค ตรงนี้ก็ feel แบบว่าเดินเดินออกมาข้างๆอะไรเงี้ย เดินออกมาบ่อย เดินออกมาดูข้างหลังอะไรประมาณนี้ ชิป ประมาณนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราจะเอาต้นไม้มาปลูกกันเพิ่มเติมนะผมมันจะ ให้ความสวยงามแล้วก็อารมณ์มากกว่านี้ จริงๆ ถ้าเราทำเป็นถนน gravel ถนน gravel สวยนะทุกคนไม่ใช่ว่าไม่สวยนะ อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนเลยแล้วกัน จริงตรงนี้ถ้ามีบ้านเห็ดสักหลังก็น่าจะแจ่มเลยนะ ว่าแต่เรามีเห็ดหรือเปล่า เดี๋ยวขอตามหาเห็ดก่อนแล้วกันนะครับผม ถ้ามีบ้านเห็ดสักหลังเนี่ยแจ่มเลยนะ นี่ก็จะเป็นในบรรยากาศของยามค่ำคืนแล้วผม ตรงนี้ผมก็ได้มาทำการทำไว้เพิ่มเติมแล้ว ซึ่งตรงนี้อาจจะใช้เป็นในส่วนของพวก bone meal มาแปะทีหลังนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้จะยังไม่ได้แปะนะว่า bone meal ผมเหลือน้อย เดี๋ยวผมจะไปทำเครื่อง ปั๊ม bone meal อัตโนมัติด้วยแล้วกัน ในการใช้ sugar cane นั่นแหละ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้เจ้า sugar cane อัดบล็อกเนี่ยมันจะสามารถเอาไปทำ bone meal แบบ ได้เลยหรือเปล่า หรือว่าต้องเอามาไต่กระตอมก่อนเนาะ เดี๋ยวจะ ไปทำไว้สักนิดนึงแล้วกัน เดี๋ยวตรงนี้ขอตกแต่งตรงนี้เพิ่มเติมก่อนนะครับผม เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศยามค่ำคืนนิดนึงแล้วกัน ชิบชิบชิบ ชิบชิบชิบ นะ ตรงนี้มันเป็นเถาวัลย์ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของฟาร์มแกะชั่วคราวนะผม ชิบชิบชิบเอาเป็นแบบมีอารมณ์แบบเดินมานิดนึงแล้วกัน แบบไม่ค่อยได้เดินมา หญ้าก็เลยแบบไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นั่นเองนะครับผม โอเคตรงนั้นผมไม่ได้ทำอะไรไว้เนี่ยผม ก็มีประมาณนี้แล้วกันตรงนั้นก็จะมีแค่เหมืองนั่นเอง โอเคพระจันทร์ก็ค่อนข้างสวยงามดีครับผมพี่พ่อค้า พ่อค้าขายอะไรบ้างครับผม อันนี้เขา ในความรู้สึกผมนะครับผม ผมจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าพ่อค้าคนนี้เนาะเขาเกิดมาได้ยังไงเนี่ยผม จริงๆชีวิตของพ่อค้าคนนี้เนี่ยครับผมเดี๋ยวขอตัดเข้าช่วงดราม่านิดนึงแล้วกัน สำหรับชีวิตของพ่อค้าคนนี้เนี่ยผม ทุกคนจะสังเกตเห็นชาวบ้านเสื้อเขียวครับผมจะสังเกตเสื้อเขานะมันเป็นเสื้อสีเขียวข้างใน จริงชาวบ้านตรงนี้นะครับผมเป็นชาวบ้านเสื้อเขียวที่ว่า ไม่มีใครเอาเลยนะครับผมเขาก็เลยต้องมาแบบเร่ร่อนขายของเนี่ยผมจะสังเกตว่า ไม่ว่าเราจะ ทำหรือเขาจะตายไปกี่รอบนะผมเขาก็จะมีคนใหม่มาเสมอก็คือ สาวเอ้ยสาวจะชาวบ้านอย่างเดียวเลยชาวบ้านเสื้อเขียวนะผมเขามีค่อนข้างเยอะเนาะ โอเคอันนี้ก็เป็นทฤษฎีที่ผมคิดเฉยๆนะครับผมไม่ใช่เรื่องจริงเนาะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวเป็นมาเป็นยังไงนะผมเดี๋ยวนะตรงนี้นิดนึงแล้วกัน ไม่มีทางไปอ่ะ เอาแบบเหมือนเราเดินลัดเลาะอะไรประมาณนั้นแล้วกันทำไปแบบมั่วๆเลย เราแบบไม่ค่อยได้เดินทางนี้อยู่แล้วอะไรประมาณนั้นให้อารมณ์แบบเราไม่ค่อยได้เดินมามันก็เลยเป็นทางแบบ ทางมันก็เลยไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่ก็ยังมีแบบหญ้าสีคงสีเขียวอยู่อะไรประมาณนั้น โอเคผมขอนอนก่อนแล้วกันนะครับผมว่าฝนตกกันเองเนาะ ตรงนี้ผมจะยังไม่ทำอะไรนะผมผมจะปล่อยไว้งี้ก่อนสำหรับลาวาตรงนี้ผมจะยังไม่ทำการทำอะไรทั้งนั้นเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะมาสร้างที่ปั๊มลาวาไว้ตรงนี้นะครับผมเอาไว้สำหรับการเผานู่นเผานี่เนาะ แล้วก็ตรงนี้เราจะทำเป็นแบบไหนดี ตรงนี้เป็นในส่วนของที่เก็บของเราจะทำเป็นแบบประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเราอาจจะให้เราแบบว่าเฮ้ยเราเดินมาบ่อยนะตรงนี้อะไรประมาณนั้น เดี๋ยวนะตรงนี้มันควรที่จะมีสิ่งก่อสร้างอยู่สักนิดนึงแล้วกัน จะเป็นในส่วนของบ้านเห็ดหรือเปล่า บ้านเห็ดดีไหม ก็ถ้าตรงนี้มีบ้านเห็ดแล้วก็ตรงนั้นมีอะไร เอาเป็นบ้านเห็ดอยู่บริเวณตรงนู้นดีกว่าครับผม ชิบชิบ ผมจะทำเป็นแบบ ยังไงล่ะคือมันอธิบายไม่ถูกนะครับผมสำหรับจุดที่ว่าผมทำแบบเนี้ยก็คือจะให้อารมณ์แบบว่าเฮ้ยเราเดินมาตรงนี้บ่อยอะไรประมาณนั้น ส่วนสำหรับตรงที่ว่ามัน แบบขาดขาดเกินๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบให้อารมณ์แบบว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยได้เดินมาอะไรประมาณนั้น ตรงนี้อาจจะมีแบบเราเดินลัดอะไรนิดนึงแล้วก็ตรงนี้ ในอนาคตอาจจะมีสิ่งก่อสร้างเพิ่มเติมอะไรประมาณนั้นนะผมแต่ว่าจริงๆเราก็ไม่ควรสร้างสิ่งก่อสร้างไว้ใกล้กับฟาร์ม iron golem หรอกครับผมเดี๋ยวตรงนี้ผมขอทำเป็น อันนี้แล้วกัน บ่อน้ำครับผมตรงนี้ผมจะทำเป็นบ่อน้ำแล้วกัน แล้วมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอต้นไม้โตเนาะ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับผม ผมได้ทำเป็นบ่อน้ำไปแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา bone meal มาใส่ตรงนี้ bone meal เนี่ยผมสามารถใส่ในน้ำได้นะ แต่ต้องเป็นที่ว่ามันลึกสองบล็อกขึ้นไปเนาะ มันจะได้เป็นพวกปะการังแบบนี้นะครับผมปึ๊บ ซึ่งมันมีค่อนข้าง มีความค่อนข้างสวยงามนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวขอบๆตรงเนี้ยเราอาจจะมาเปลี่ยนเป็นทรายนั่นเองนะครับผม เพื่อความสวยงามขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนั่นเองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปตกแต่งในส่วนของบริเวณทางไป Spawn Monster ก่อนแล้วกันนะครับผม ผมจะใช้เป็นในส่วนของรั้วไม้เนาะ ใช้เป็นกำแพงอันนี้ดีกว่าครับผม ชิบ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 เอามาสามหกเลยแล้วกัน เราก็จะเอาทอไอเอาเหล็กเนี่ยครับผมมา craft เป็นเศษเหล็กเนาะ แล้วก็เอาเศษเหล็กเนี่ยมา craft รวมกับอันนี้ก็จะได้เป็นแคมป์ไฟหรือจะซื้อกับชาวบ้านก็ได้เนาะ อันนี้แล้วแต่ผู้ชม ซึ่งสิบห้าอันเนี่ยมันไม่น่าพอ ดังนั้นผมจะ craft มาเยอะๆเลยแล้วกันนะครับผม ตอนนี้เราได้มาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาแปะเป็นระยะระยะนะครับผม ซึ่งไอ้เจ้า lantern เนี่ยมันก็ค่อนข้างให้ความสว่างอยู่แล้ว ดังนั้นเราก็จะแปะเป็นระยะระยะไปแบบนี้ ตอนแรกผมกะจะใช้เป็นบล็อกไม้นะ แต่ผมรู้สึกว่าบล็อกไม้มันอาจจะดูไม่ค่อยสวยงามหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น เพราะว่าตรงนี้ก็เป็นไม้แล้ว เดี๋ยวตรงเนี้ยมันเป็นหิน ตรงเนี้ยมันเป็นไม้ ตรงเนี้ยมันเป็นหิน ดังนั้นเราก็ควรที่จะใช้หินดีกว่าอะไรประมาณนั้น ชึบชึบ แล้วก็ตรงนี้ด้วยแล้วกัน ชึบ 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 โอเค แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนู้น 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 แล้วก็ตรงนู้นครับผมก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมทุกคน มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้แหละ ซึ่งผมไม่รู้เนาะว่ามันสวยงามหรือเปล่า แต่ว่าผมก็ตกแต่งเต็มที่แล้วครับผม มันได้ประมาณนี้เนาะ โอเค เราก็จะไปยังจุดต่อไปกัน ชึบชึบชึบ หรือว่ามันไม่มีจุดต่อไปละ มันไม่มีแล้วนะครับผม มันมีเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับ world นี้เนาะ โอเคผมก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม สำหรับคนที่ชอบมากๆฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย